แนะนำอีกคันนะครับผมสำหรับตัวของรถครอบครัวประตูนี้ได้สไลด์สองฝั่งนะครับกับตัวของ Ventury คันนี้เป็นตัว สองจุดเจ็ด นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นเครื่องเบนซินคุณผู้ชมหายากมากนะครับผมแหมเบนซินนะครับเรื่องของการขับขี่ก็รู้กันอยู่แล้วเร่งแรงแซงสนุกนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของเสียงห้องโดยสารเงียบกริบเลยนะครับเหมือนแล้วก็ประตูสองฝั่งเขาก็เป็นประตูดูดด้วยนะครับจากตัวของสเปคเดิม Ventury เป็นอีกรุ่นครับที่ขายดีเป็นอีกรุ่นที่มาแรงแซงพวกรถเจ็ดที่นั่งเลยนะครับผมเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับหาที่จอดที่อะไรต่างๆก็ง่ายการใช้สอยตัวนี้ก็ง่ายได้แบรนด์หลักเป็น Toyota ด้วยครับใครสนใจนะคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมสเปคปีใหม่ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีนะในท้องตลาดครับหรือใครสนใจหรืออยากจะโทรสอบถามกันเข้ามาก่อนมาทดลองขับได้ที่โตโต้คาร์ของเรานะครับคุ้มๆสวยๆเลยนะครับผมจอ Android มีให้เคาน์เตอร์มีให้อีกจะคุ้มจัดๆเลยครับโทรมาก่อนเบอร์นี้ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ดและ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับเรื่อง Ventury นี่ยกให้โตโต้คาร์ไม่ผิดหวังแน่นอนสีขาวสีดำเบนซินดีเซลทักมาครับผม